สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ องค์ประธานกิตติมศักดิ์ มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอ.สว.และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์โปรดให้มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์จะซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พร้อมกับพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มที่ได้รับบริจาคจากองค์กรการกุศลต่างๆ เพื่อพระราชทานให้หน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอ.สว.กระจายฉีดให้กับประชาชนทั่วประเทศ โดยที่จังหวัดศรีสะเกษได้รับการจัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานรอบที่ 1 จำนวน 6,400 โดส และรอบที่ 2 จำนวน 5,000 โดส เพื่อกระจายฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ผู้พิการ พระ นักบวช ผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไป ผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มโรคเรื้อรัง ผู้ด้อยโอกาส ชุมชนแออัด และผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีน ทั้งนี้ด้วยทรงห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พร้อมทั้งทรงให้ความสำคัญในการเร่งฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งการได้รับพระเมตตาในครั้งนี้จะช่วยให้ประชาชนกลุ่มเปราะบางในทุกพื้นที่ได้เข้าถึงวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มและได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันด้วยเร็วที่สุด ที่ว่าการอำเภอเมืองลำปาง หน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอ.สว.ประจำจังหวัดลำปาง ร่วมกับโรงพยาบาลลำปาง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปาง สาธารณสุขอำเภอเมืองลำปาง ได้จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ.สว.ให้บริการแก่ประชาชนชาวอำเภอเมืองลำปาง ด้านการรักษาพยาบาล ทันตสาธารณสุข แพทย์แผนไทย การให้คำปรึกษาทางสุขภาพ และดำเนินการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ให้แก่หน่วยแพทย์พอ.สว.ประจำจังหวัดลำปาง เพื่อฉีดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไป ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ป่วยเรื้อรัง พระภิกษุ และประชาชนที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีนจำนวน 418 คน โดยมีนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยพระวิสุทธิธรรมาภิราช รองเจ้าคณะจังหวัดลำปาง นายวัลลภ ยุติธรรมดำรง รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปาง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปาง และอาสาสมัครสามัญพอ.สว.ร่วมพิธีเปิดกิจกรรม ทั้งนี้เพื่อป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการช่วยเหลือราษฎรผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง และผู้ที่ประสบความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดในทุกภูมิภาคให้สามารถเข้าถึงวัคซีนโดยเร็ว ส่วนที่บริเวณที่ว่าการอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย นายวิรุณพันเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ผอ.สว.ให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์ม ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิ ผอ.สว.ทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จึงพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มให้จังหวัดสุโขทัยจำนวน 5,000 โดส โดยดำเนินการฉีดให้กับประชาชนในอำเภอศรีสัชนาลัยและอำเภอสวรรคโลก 2,500 โดส และอีก 2,500 โดส จะกระจายไปยัง 7 อำเภอที่เหลือ ประกอบด้วย อำเภอเมืองสุโขทัย บ้านด่านลานหอย กงไกรลาศ คีรีมาศ ศรีนคร และศรีสำโรง และได้จัดบริการฉีดวัคซีนพระราชทานพร้อมกันทั้งจังหวัด ในระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 กันยายน แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางของจังหวัดสุโขทัย ประกอบด้วย ผู้สูงอายุตั้งแต่ 70 ปีขึ้นไป ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรัง 7 โรค พระสงฆ์ ผู้ด้อยโอกาส และผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีนได้ ประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนพระราชทานในครั้งนี้ ต่างรู้สึกสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ที่ทรงมีพระเมตตา พระราชทานวัคซีนฉีดให้กับผู้ด้อยโอกาส ส่วนที่โรงพยาบาลภูหลวง อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย ได้ออกหน่วยแพทย์ ผอ.สว.ให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานแก่กลุ่มผู้พิการผู้ด้อยโอกาส พระนักบวช และจัดบริการฉีดวัคซีนเชิงรุกให้กับชุมชน ให้กับผู้สูงอายุติดเตียง ผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ มูลนิธิ ผอ.สว.รวม 105 ราย ที่จังหวัดยโสธร ออกหน่วยแพทย์ ผอ.สว.ฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์ม 9 อำเภอ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 กันยายน 2564 แก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสจำนวน 2,500 คน ซึ่งจังหวัดได้ดูแลการฉีดวัคซีนพระราชทานให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และติดตามดูแลหลังได้รับวัคซีน ซึ่งอาจจะมีอาการข้างเคียง การได้รับพระเมตตาพระราชทานวัคซีนในครั้งนี้อย่างความปลื้มปีติ และสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ด้านหน่วยแพทย์ ผอ.สว.จังหวัดอุบลราชธานี ให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบาง 608 ราย รวมทั้งให้บริการเชิงรุกที่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนกาเลน และโรงเรียนบ้านเปือย อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี ที่จังหวัดตราดได้รับพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มจำนวน 5,000 โดส สำหรับฉีดให้แก่ประชาชนจำนวน 2,500 โดส โดยได้จัดสรรไปยังอำเภอต่างๆ 6 อำเภอ โดยในวันนี้ได้ออกหน่วยแพทย์ ผอ.สว. ที่อำเภอ ที่โรงพยาบาลบ่อไร่อำเภอบ่อไร่ บริการฉีดวัคซีนพระราชทานโดยมีนายพานุวัฒน์พุทธเกษรในอำเภอบ่อไร่ให้การดูแลตรวจเยี่ยมและมีประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้แก่ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสชุมชนแออัดผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มโรคเรื้อรังพระนักบวชและผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีนเข้ารับบริการฉีดวัคซีนพระราชทานจำนวนทั้งหมด 500 คน ส่วนที่จังหวัดจันทบุรีบริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานให้แก่ประชาชนจังหวัดจันทบุรีจำนวน 2 พื้นที่คืออำเภอเมืองจันทบุรีโดยเปิดให้บริการจำนวน 180 คนพร้อมกับได้ลงพื้นที่ให้บริการฉีดวัคซีนแก่ผู้ป่วยติดเตียงติดบ้านจำนวน 25 คนและที่อำเภอแก่งหางแมวเปิดให้บริการจำนวน 196 คนทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มให้หน่วยแพทย์พอ.สว.ทั้ง 63 จังหวัดเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงวัคซีนทางเลือกและได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันโดยเร็วที่สุดอันเป็นองค์ประกอบสำคัญในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนพระราชทานในวันนี้ต่างซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พอ.สว.จังหวัดสระแก้วเมื่อวานนี้ได้ออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนพระราชทานที่โรงพยาบาลเขาฉกรรจ์โดยมีนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจหน่วยแพทย์และประชาชนโดยมีนายแพทย์ประภาสผูกดวงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยนายอำเภอเขาฉกรรจ์สาธารณสุขอำเภอเขาฉกรรจ์และหัวหน้ากลุ่มงานพยาบาลโรงพยาบาลเขาฉกรรจ์ให้บริการฉีดวัคซีนแก่ประชาชนที่มารับวัคซีนจำนวน 162 คน อีกทั้งหน่วยแพทย์พอ.สว.ได้ลงพื้นที่ไปให้บริการฉีดวัคซีนแก่ผู้ป่วยติดเตียงในตำบลหนองว่าจำนวน 18 คนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จังหวัดสระแก้วยังคงพบการระบาดสูงและถูกจัดให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดโดยได้จัดสรรวัคซีนพระราชทาน 5,000 โดสเพื่อกระจายฉีดใน 9 อำเภอระหว่างวันที่ 8 ถึง 27 กันยายนนี้ซึ่งการฉีดวัคซีนพระราชทานจะช่วยให้ประชาชนเข้าถึงวัคซีนตัวเลือกและได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันได้เร็วที่สุด และในวันนี้พอ.สว.จังหวัดสระแก้วได้ออกหน่วยที่โรงพยาบาลจิตเวชสระแก้วราชนครินทร์เพื่อให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานแก่ประชาชนกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีนได้จำนวน 34 คนโดยมีแพทย์หญิงจุฬาพันธ์เหมกูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลคอยดูแลอำนวยความสะดวก ส่วนที่โรงพยาบาลคอนสารอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ร่วมกับคณะกรรมการประสานงานสาธารณสุขระดับอำเภอคอนสารออกหน่วยแพทย์พอ.สว.ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานเชิงรุกในพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงกลางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงบังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งลุยลายและในชุมชนโดยเน้นกลุ่มเป้าหมายได้แก่พระภิกษุผู้พิการผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มโรคเรื้อรังและหญิงตั้งครรภ์จำนวน 28 คนรวมทั้งยังได้ออกหน่วยแพทย์พอ.สว.ฉีดวัคซีนพระราชทานที่อำเภอแก้งคร้อรวมทั้งสิ้น 140 คนโดยมีในอำเภอผู้อำนวยการโรงพยาบาลแก้งคร้อสาธารณสุขอำเภอแก้งคร้อและเจ้าหน้าที่ให้บริการฉีดวัคซีนแก่ประชาชนซึ่งผู้ได้รับวัคซีนพระราชทานต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น นอกจากนี้ที่พอ.สว.จังหวัดเชียงรายได้ออกหน่วยที่โรงพยาบาลเทิงมีผู้ได้รับวัคซีนพระราชทานจำนวนทั้งสิ้น 428 คน